สวัสดีครับผม
เอามาบัดนี้มาตัดผัก
บ้านผาซำบอนนะครับ ตัดผัก
ตัดผักขาย
ยายสีสตรีเล็ก ผักสวยงามนะครับ
ตัดผักขาย
เอาได้แล้วอย่ามาทางนี้อย่ามาค่อย
คุณผักสวยงาม
เอาอย่ามาเห็นเนี่ยนะ
เอามานี่เอามานี่
ยายสีสตรีเล็กครับ
เอามึงเด้อบัดนี้
อย่ามา
ตัดผักขาย โรคโควิดเขาบ่ให้ออกจากบ้าน เขาให้ตัดผัก เขาให้หากินอยู่เงี้ยนอยู่ซ่าน
คุณบักพริกครับบักพริกพริกปุ่ม
เออนั่นล่ะนี่ล่ะนี่ล่ะแม่สิพา
บักพริกโอ้เผ็ด
แม่สิพากินน้ำจังสี่ล่ะมันจังบ่มีโรคเอาจังสี่ล่ะเนาะกินจังสี่ล่ะมันจังบ่มีโรคบ่มีไข้
บักพริกบักพริก
เอาเบิ่งพี่น้อง
บักพริกครับ
ตายแล้วนี่เตย
อีกีฬาอีกีฬาเห็นอีกีฬาบ่
โอ้ยเดี๋ยวบ่รอผักมือ
เอาคลิปบัดนี้ส่งไป
ครับผัก ผักสวยครับผักสวย มันก็ปิดบ่ได้วะ เอ้ยมันปิดบ่ได้วะ
ยันกล้องแจกออกไปทั้งหุ่น
มันปิดบ่ได้วะ
เฮ็ดโดนเด้อ
มันปิดบ่ได้นี่แหล้ว
ปิดบ่ได้กับไทยไม่เห็นละ
บ่ได้โดนบ่ได้
ฮะ
ตรงนี้